สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thunder Channel นะครับ วันนี้ครับต้องบอกว่าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับช่วงของสี่ล้อรีวิวครับ แล้ววันนี้ครับพี่ตีเนี่ยจะมีรถมารีวิวนะครับ ซึ่งเจ้านี้ก็คือครับ BMW นะครับ สามสองศูนย์ ดี f สามสิบ นะครับ LCI Iconic นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่สำคัญคันนี้ครับเลขไมล์น้อยนะครับเพียง สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ตีจะพาทุกท่านครับเข้าไปชมว่ารถคันนี้ครับสภาพจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนครับ ไปชมกันเลยครับผม รถคันนี้นะครับเป็น BMW นะครับ serie3 นะครับต้องบอกว่ามาในรหัสของตัวถัง f สามสิบ นะครับ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือ generation ที่ หก นะครับ มีมาตั้งแต่ตัวรหัสตัว E นะครับ ตั้งแต่ E ยี่สิบเอ็ด E สามสิบ E สามสิบหก E สี่สิบหก E เก้าสิบ นะครับ แล้วก็มาจนถึงตัวนี้ครับ ซึ่งเปลี่ยนรหัสตัวถังมาเป็นตัว F นะครับ ซึ่งจะมีชื่อว่า f สามสิบ นะครับ ซึ่งจุดเปลี่ยนนี้ก็จะมีความโดดเด่นนะครับ ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนๆนะครับ ก็คือมีการแตกลายนะครับ มีรุ่นย่อยออกมาเป็น สาม รุ่นนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยรุ่น Iconic ก็คือคันนี้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น Luxury นะครับ แล้วก็รุ่น M Sport นะครับ ซึ่งบอกว่าใน สาม สไตล์นี้นะครับ มีการตกแต่งนะครับที่แตกต่างกันกันออกไปนะครับ เพื่อเป็นการตอบโจทย์นะครับ ให้กับกลุ่มลูกค้าในแต่ละวัยให้มากขึ้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ารูปร่างหน้าตาของเครื่องยนต์ในรถ BMW นะครับ serie3 นะครับ สามสองศูนย์ ดี f สามสิบ คันนี้เนี่ยนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบไหน แล้วสเปคเครื่องยนต์จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ในตัวของ BMW นะครับ สามสองศูนย์ F สามสิบ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะฮะดีเซลนะครับ twin turbo นะครับขนาด สองพัน ซีซีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับแล้วก็มีแรงบิดนะครับมหาศาลถึง สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สิบหก วาล์วนะครับซึ่งบอกว่าจับคู่มากับพร้อมกับระบบเกียร์นะครับแปด speed นะครับซึ่งเป็นเกียร์ตัวใหม่เป็นเกียร์ลูกใหม่นะครับต้องบอกว่าให้การตอบสนองนะครับแล้วก็อัตราเร่งที่ดีมากขึ้นกว่าเก่าพอสมควรแล้วก็เยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าข้อดีของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันครับต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับ สามสองศูนย์ ดี F สามสิบ คันนี้สามารถที่จะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรบอกว่า ยี่สิบ บวกนะครับ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าประหยัดจริงๆนะครับ ในส่วนของรูปร่างหน้าตาด้านหน้านะครับไฟหน้าก็มีก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ในส่วนของกริลด้านหน้าก็ยังคงความเอกลักษณ์ของ BMW อยู่นะครับในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของที่เป็นแถบโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับด้านหน้าก็ค่อนข้างเรียบๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของนี่ครับลิ้นด้านหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับต้องบอกว่าเป็นส่วนช่วยให้รถคันนี้นะครับเพิ่มความหรูหราเพิ่มความลงตัวให้กับรถคันนี้เป็นอย่างมากเลยนะฮะ มาส่วนภายในกันบ้างนะครับรถคันนี้ครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งมา สามหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับและในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้านะครับก็ยังคงความเป็นอนาล็อกอยู่นะครับต้องบอกว่านะครับยังคงความเป็นคลาสสิกนะครับในแบบฉบับของ BMW อยู่นะครับอ่ะ ในส่วนของด้านหน้านี่ครับนี่นะครับพวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับก็สามารถนะครับ ปรับและควบคุมนะครับฟังฟังก์ชันการใช้งานนะครับจากปุ่มนะครับ ทั้งทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอ่ะ ปรับลดเสียงนะครับในในส่วนของเครื่องเสียงนะครับนะครับแล้วก็การปรับโหมดการทำงานต่างๆของตัวรถด้วยนะฮะ ในส่วนของคอนโซลกลางครับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับนี่ครับจอ iDrive ด้านหน้านะครับก็สามารถที่จะ ปรับฟังก์ชันการใช้งานของรถนะครับด้วยปุ่ม iDrive ตัวนี้นี่นะครับปุ่ม iDrive นะฮะ นะครับแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ครับแล้วก็ตัวในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกติไม่ว่าจะเป็นนี่ครับนี่ครับโหมดนะครับฟังก์ชันการฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับนี้ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับแล้วก็สามารถที่จะบันทึกช่องนะครับได้ถึงแปด Channel ด้วยกันนะครับแล้วก็คันนี้ครับเป็นแอร์แบบ แอร์ Auto นะครับ ปรับแยกนะครับอิสระนะครับปรับแยกโซนนะครับเป็นอิสระซ้ายขวานะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้ขับขี่นะครับฝั่งผู้นั่งก็สามารถที่จะปรับนะครับอุณหภูมิได้เรียกว่าตามความต้องการเลยนะฮะนี่นะครับเห็นไหมครับ อ่าโอเคครับมาในส่วนของภายในกันบ้างนะครับคันนี้ก็ยังเป็นเบาะหนังแท้นะครับสีน้ำตาลนะครับต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น iconic นะครับนี่ครับก็ต้องบอกว่าการเดินเย็บ ด้านต่างๆค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ แล้วก็เบาะค่อนข้างแบบว่านุ่มแล้วก็นั่งสบายนะครับ เบาะนั่งคู่หน้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับสอง Memory นะครับนี่ฮะโอ้โห แล้วก็ในส่วนของ เพลทบันไดด้านข้างครับ นี่ยังไม่ถูกลอกออกเลยนะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่จริงๆครับคันนี้ฮะ แผงประตูด้านข้างครับก็เป็นหนังนะครับ สีน้ำตาลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับในที่นั่งของตอนหลังนะครับ ก็บอกว่าต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แล้วก็นั่งสบายนะครับนี่นะฮะ ให้ความแบบว่าโปร่งโล่งมากๆนะครับ ตัวเบาะหนังนี่ครับไม่มียุบไม่มียับเลยนะฮะเพราะว่านี่คือเลขไมล์ สามหมื่นกิโลเมตรแท้นะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะนั่งสบายพอสมควรนะครับ อย่างตัวพี่ตีเนี่ยนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับ ซึ่งเบาะด้านหน้าเนี่ยพี่ตีก็ปรับนั่งนะครับในสไตล์การขับขี่ของพี่ตีเองเลยนะครับ นี่คือเบาะที่เราใช้ที่ที่พี่ตีนั่งในตำแหน่งที่เพิ่งนั่งมาเมื่อสักครู่นะฮะก็บอกว่านี่ครับตัวเบาะนะครับพื้นที่ legroom เนี่ยยังเหลืออยู่นะครับ ด้านล่างก็สามารถที่จะยืดไปด้านหน้าไปที่ใต้เบาะได้นิดนึงนะครับ ก็ถือว่ายัง ถือว่านั่งสบายนะครับ แล้วก็มีนี่ มีคอนโซลแอร์ตรงกลางสามารถปรับใช้แอร์ด้านด้านหลังได้ด้วย นะครับ ในส่วนของการนั่งแบบว่า สาม คนนะครับ ก็ถือว่ายังยังยังนั่งได้สบายอยู่ นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปเนี่ย ตรงกลางเนี่ยอาจจะโดนนี่ครับนี่ฮะตรงเพดานด้านบนนะครับ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เหมาะที่จะนั่ง สี่ คน สี่ ที่นั่งพี่ติว่านั่งสบายที่สุดละนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับรถที่ เป็นรถครอบครัวขนาดครอบครัวขนาดเล็กนะครับ มีพ่อแม่ลูกนะครับสี่คนก็ถือว่ารถคันนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ แล้วก็สามารถใช้งาน เรียกว่าได้อย่าง อย่างดีนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับรุ่นนี้ครับ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างมีพื้นที่นะครับ มากพอสมควรเลยนะฮะนี่ครับสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้เต็มเต็มใบนะครับ ถึงหนึ่งใบ จริงๆแล้วพี่ตีบอกว่าถ้าเกิดเราซ้อนกันสองใบก็สามารถที่จะ เก็บได้พอสมควรนะฮะแล้วก็มีนี่ครับ นะครับเป็นหลุมสำหรับใส่อุปกรณ์นะครับเครื่องมือต่างๆนะครับต้องบอกว่าสามารถใช้งานได้แบบว่าอเนกประสงค์เลยนะครับ ในส่วนของรุ่นที่เป็น iconic นะครับก็ยังไม่มีในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับก็สามารถที่จะเปิดปิดด้วย ระบบ manual นะครับนี่ นี่แบบนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า BMW 320d f30 นะครับ iconic ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ พี่ตีบอกเลยว่ารถคันนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีเสน่ห์มากๆนะครับซึ่งเป็นรถใช้มือเดียว เจ้าของเดิมนะครับเป็นผู้หญิงใช้ด้วยนะฮะเลขไมล์เนี่ยเพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับกับราคาที่พี่ตีตั้งไว้นะฮะหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท นะครับกับรถสภาพแบบนี้นะครับ บี เอส ไอ นะฮะยังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะฮะต้องบอกว่าขับได้อย่างสบายใจนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ พี่ตีขอฝากรถคันนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นนะฮะแล้วที่สำคัญครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะหรือว่าต้องการจะติดตามรถเข้าใหม่จากทางร้าน Thunder Auto กระดาษของเรานะครับพี่ตีนะครับขอฝากทุกท่านนะฮะเข้าไปกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับ Thunder Channel ของเราด้วยนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมนะฮะกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เอาเป็นว่า สำหรับท่านใดที่สนใจนะ ก็สามารถที่จะชมรายละเอียดตัวรถนะครับได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็สนใจยังไงก็อย่าลืมนะครับยกหูนะฮะโทรมาหาพี่ตีได้หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านมากขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสวัสดีครับ